กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมพบรีวิว HUAWEI nova 13 Pro นะครับ จุดเด่นๆของตัวนี้นะครับ กล้องหน้าเนี่ยเขาสามารถถ่ายได้ หกสิบ ล้านพิกเซล ตั้งแต่ระยะ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง ห้าเอ็กซ์ แล้วมี auto focus กล้องหน้าอัดวิดีโอได้ โฟร์ เค สามสิบ เปลี่ยนระยะได้เลย อันนี้คือเอาไปใช้ถ่าย vlog อะซึ่งในราคาเนี้ยมี auto focus กล้องหน้าโคตรกว้างนะครับ หายาก แล้วกล้องหลังเนี่ย ห้าสิบ ล้านพิกเซล สามารถปรับรูรับแสงได้ตั้งแต่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ถึง เอฟ สี่ นะครับ มี โอ เอส ในตัว เวลาเราไปถ่ายตอนกลางคืนเนี่ย มันก็จะมีแบบไฟแฉกไฟอะไรเนี่ย ให้ feeling เดียวกันกับใช้พวก Mate เอ็กซ์ หก อะเจ๋งมากนะครับ แล้วก็มี laser focus แบบเซนเซอร์นะครับ ซึ่งเอาไปถ่ายแสงน้อยมาดีมากนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเน้นเรื่องกล้องจริงๆนะครับ แล้วก็กล้อง telephoto portrait เนี่ย สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ มี โอ เอส ในตัวอีกด้วยนะครับ Optical สาม เท่า ทางยาวโฟกัสเนี่ยจะอยู่ที่ สิบห้าจุดเก้า นะครับ เป็น Ultra Wide นะ แล้วก็ ยี่สิบสามมิลลิเมตรและ หกสิบแปดจุดห้ามิลลิเมตรแล้วก็คือซูมแบบดิจิตอล สามสิบ เท่านะครับ กล้อง macro เนี่ย แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง นะครับ แล้วก็ macro ใกล้สุด สอง เซน กล้อง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลนะครับ เอฟ สองจุดสอง หนึ่งร้อยสิบสอง องศา ถ่ายได้ดีมาก อย่าเอา แปด ล้านมาวัดนะ ผมถ่ายเทียบตัวท็อปเนี่ยโหดมากนะครับ มีแฟลชอยู่ สอง ดวงด้านบนแล้วก็ด้านล่าง แปลกๆดีนะ การดีไซน์ ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค สามสิบ ได้หมดทุกเลนส์เลยนะครับ สลับเลนส์ได้หมดเลย แล้วก็ smooth ด้วย เดี๋ยวไปพูดกัน ซึ่งตัวเนี้ยมันจะต้องใช้วิศวกรในการคิดซอฟต์แวร์พวกเนี้ยแล้วก็แทรกเฟรมเข้าไปเพื่อให้มัน smooth นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ กล้องหน้าของเขาเนี่ยถ่ายภาพบุคคลด้วย เอ็กซ์ ดี Portrait Engine ช่วยเพิ่มโครงหน้าปรับสภาพผิวนะครับทำให้ผิวสว่าง ถ่ายหน้าก็ได้ดีมากเหมือนกัน แล้วก็มี สาม โหมดนะครับ ธรรมชาติ ประณีต แล้วก็แต่งหน้านะครับ ซึ่งโหมดที่ผมไปลองทั้งหมดคือโหมดเดิมๆของมันเลยนะครับ ซึ่งโทนของหัวเว่ยตอนเนี้ยคือจะออกมาแนวธรรมชาติแล้วก็boost สีขึ้นมานะครับ มีความเที่ยงตรงนะครับ ซึ่งจะสังเกตได้จากตัวท็อปของเขาเรือธง Mate เอ็กซ์ หก Pura เจ็ดสิบ ซึ่งไอตัวนี้จะได้โทนโทนประมาณ Mate เอ็กซ์ หก เจ๋ง แล้วกล้องหน้ามี เอ ไอ Based Expression นะครับ เป็นฟีเจอร์ใหม่ใน Nova 13 ด้วยนะครับ ก็คือมันจะช่วยปรับการแสดงอารมณ์ในภาพถ่ายให้ดีนะครับ ไม่จะถ่ายภาพไปแล้วก็ตาม คือมันจะประมวลผล แล้วเราจะรอประมาณสัก สามสี่ วิอ่ะ มันก็จะเป็นภาพที่ boost ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง เอ ไอ ตัวเนี้ยมันจะวิเคราะห์อารมณ์นะครับ ใช้ เอ ไอ อัลกอริทึมขั้นสูงเลยเพื่อตรวจจับและเปรียบเทียบจากการถ่ายภาพ แล้วมันก็จะปรับปรุงภาพนะครับ แสดงตัวเลือกการแสดงอารมณ์ที่ดีที่สุดในการปรับแต่งนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับการถ่ายภาพกลุ่มอย่างมากนะครับ ช่วยแก้ไขคนที่มีกลุ่มเยอะๆ คือเวลาเราแสดงสีหน้าไม่ดีหรืออะไรเงี้ยนะครับ มันจะช่วยปรับให้ดี ซึ่งมันก็ใช้ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะตัวเลนส์มันถ่ายดีอยู่แล้ว เรื่องแรกที่จะพูดกันก่อนเลยคือเรื่องกล้องครับ เพราะมันจุดเด่นอย่างมากเลย กล้องหน้าเนี่ยเขามี สอง ตัวนะ หกสิบ ล้านและ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายตั้งแต่ระยะ ศูนย์จุดเจ็ด ถึงซูม ห้าเอ็กซ์ ได้ และทุกระยะ auto focus ได้หมด ตอนแรกผมลังเลว่าเอ้ยถ้าเราใช้ Ultra Wide มันอาจจะไม่ได้ auto focus ถูกไหม แต่หัวเว่ยให้ auto focus มาทุกตัวคูณสองเงี้ย แล้วโฟกัสแบบเห็นคิ้วเห็นแผลเห็น หนังกำพร้าหลุดออกมา ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหมาะอย่างมากสำหรับคนที่ไปถ่ายพวก makeup อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง detail ดีมาก กล้องหน้าเนี่ยเวลาเราถ่ายมาเนี่ยหน้ามันจะแบบอมชมพูแดงๆนะออกโทนแดงๆนิดนึงนะครับ แล้วก็มันจะเป็นธรรมชาติตามสไตล์HUAWEIเลย ไม่ได้คม คือจะมีมิติอย่างมากนะครับ ซึ่งไอตัว เอ ไอ เนี่ยมันจะปรับหน้าปรับโทนให้เราด้วยนะครับว่าเป็นยังไง แล้วมันจะเป็นธรรมชาติ มันจะไม่เหมือนพวก vivo oppo นะ ที่จะแบบ beauty หน่อยๆ ใช่ไหมตัวเนี้ยมันจะธรรมชาติเลยนะครับ อยากได้หน้าแบบไหนมันจะออกมาเป็นธรรมชาติแบบนั้น แล้วก็สีเนี่ยค่อนข้างจะตรงนะ รายละเอียด detail เนี่ยดีมาก ยิ่งเป็นแบบคูณ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ เนี่ย คือได้ใกล้ประมาณนี้เลยนะ ประมาณ สิบ สิบ เซนอะคือผมเราไม่ถ่ายเห็นตรงเห็นตาเห็นด้านในเลยนะครับ มันคมมากอะผมว่าหาตัวสู้อะยากขนาดตัวท็อปHUAWEIเองก็ยังแอบอิจฉาอยู่นะ เพราะว่ากล้องหน้ามันดีจริงๆครับ แต่กล้องหน้าเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียอยู่นะ ก็คือว่าบางครั้งบางทีเนี่ยตัว เอ ไอ มัน gen ให้ใช่ไหมถ้าว่าสมมุติว่าเราถ่ายมา ยี่สิบ รูปแบบส่วนมากคุณผู้หญิงเนี่ยจะชอบถ่ายไปเยอะๆใช่ไหมมันจะมีแบบ ยี่สิบ มันจะเป็นอยู่ สอง รูปที่ white balance มันจะคำนวณเพี้ยนๆนิดนึงอ่ะอย่างบางทีมันติดฟ้าเกินไปนิดนึงก็มีนะครับซึ่งหลายๆรูปมันจะเป็นทีหนึ่งประมาณ ยี่สิบ เป็น สอง อะไรเงี้ยอย่างรูปที่ไปถ่ายตอนเช้ามาแบบเนี้ยเนี่ยมันจะเพี้ยนนะครับบางอันเนี่ย เอ ไอ มันจับได้เออเรายิ้มแล้วเนี่ยมันจะสดใสนะครับจะเร่งความแดงความปากอมชมพูนะครับขึ้นมาปากตัวนี้จะไม่ไม่ไม่คล้ำไม่ซีดเลยจะเร่งอมชมพูผิวเนี่ยจะเป็นอมชมพูตอนนี้อาจจะเป็นซีดไปหน่อยนะครับเนี่ย white balance เห็นไหมแต่หลังจากภาพนี้ไปก็ balance อันเดียวกันนะครับแต่มันจะมีแบบเนี่ยนานๆเป็นทีบางภาพนะครับแต่กล้องหน้าเนี่ยคิดถึงโทน Hasselblad อ่ะมันจะเป็นโทนประมาณนั้นนะมันจะนุ่มนวลนะครับเก็บไฮไลท์ค่อนข้างดีนะอันนี้คือไฮไลท์ดีมากจริงๆแล้วพอไฮไลท์ดีเนี่ยมันจะแบบมี shape ของหน้าของดั้งของจมูกอะไรพวกนี้เดี๋ยวคุณดูแล้วกันซึ่งกล้องหน้าเนี่ยมันจะไม่ได้ออกแบบแนว beauty นะอย่างที่บอกไปตอนแรกแต่ว่าถ้าคุณจะแต่งแบบ beauty ก็ได้แบบนี้เนี่ยมันจะเกลี่ยหน้าได้ค่อนข้างดีคือกล้องหน้าเหมือนเอากล้องหลังถ่ายเลย แต่ว่าข้อเสียก็อย่างที่บอกนะครับ ระวัง white balance กับ เอ เอส ดี อาร์ บางทีมันไม่ติด ซึ่งผมว่า เอ เอส ดี อาร์ เนี่ยเดี๋ยวออกเฟิร์มแวร์แก้ก็หายนะครับ แล้วถ่ายตอนกลางคืนดีมากนะครับกล้องหน้า คือไม่รู้จะชมมันยังไงอะแต่ว่าการตัดขอบโหมด portrait เนี่ยมันก็จะมีแบบหลุดๆไปบ้างนะครับ ถ้าเกิดผมมันแบบฟุ้งๆอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เก่งเหมือนตัวรุ่นพี่ตัวท็อปของเขานะครับเนี่ยมันจะฟุ้งๆหลุดไปบ้างนิดหน่อย คือมันจะออกโทนธรรมชาติ แล้วก็แบบมีความแบบแน่นของไฟล์อยู่อะจะบอกว่ายังไงเหมือนเหมือนเอากล้อง Panasonic ถ่ายวิดีโออะประมาณนั้นเลยนะครับมันจะไม่แบนๆคือมันจะมีความแบบแน่นของมันอยู่อะแล้วก็ไปถ่ายภาพหมู่อะถ่ายดีมากๆเลยนะครับแบบไปปาร์ตี้ถ่ายเป็นภาพหมู่หรือแบบมุมกว้างๆเนี่ยทำมาได้ค่อนข้างดี ซึ่งพอมันมี auto focus เนี่ยคุณก็จะเล่นระยะได้หมดเลยนะครับอยากให้หน้าชัดหลังชัด พวกนี้ทำได้หมดกล้องหน้าเหมือนเอากล้องหลังถ่ายอย่างนี้ดีกว่านะครับข้อเสียก็อย่างตามที่บอกนะครับแต่ดีมากจริงๆนะแล้วก็ถ่ายตอนแสงน้อยมากๆนะครับผมว่าไปถ่ายมา คืออันนี้ถ่ายในร้านอาหาร restaurant แบบผสมผับเล็กๆนะครับ ผมบอกไม่ถูกอ่ะ มันจะไม่พยายามเร่ง ส่วนมากเนี่ยถ้าเราถ่ายแสงน้อยใช่ไหมมันจะ slow แล้วมันจะเร่งความคมกรอบภาพ ภาพมันจะแข็งๆนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเร่ง มันจะเร่งอยู่แหละ คือมันต้องซ้อนภาพอะเนาะ แต่เวลาเราดูเนี่ยมันจะดูแบบมันเป็นธรรมชาติอะมีไฮไลท์ มี contrast ก็เก็บมาดีนะ ไม่ไม่ไม่เยอะจนเกินไปนะครับ เนี่ยกล้องหน้าค่อนข้างดีนะครับ อันนี้น้อยมากนะครับ ถ่ายย้อนแสงเนี่ยน้อยมากๆเลย แสงน้อยจัดๆเลยอะแล้วไม่ได้เปิดแฟลชกล้องหน้าช่วยนะ คือถ้าถ้าเปิดแฟลชกล้องหน้าช่วยเนี่ยหน้าจอมันจะสว่างเนาะ แล้วเวลาเราถ่ายเข้ามาเนี่ยมันก็จะสว่างนะครับ แต่นี่ผมไม่ได้เปิดแฟลชเลยช่วย แล้วเวลาเราไปถ่ายสถานการณ์แบบว่าย ยากๆอย่างแสงแดงๆอะไรเงี้ยมันเอาอยู่หมดมันแก้ให้นิดนึงผมว่ากล้องหน้ามันโหดจริงนะครับอันเนี้ยเปิดแฟลชพอเปิดแฟลชเสร็จหายหมดเลยคือเปิดหน้าจอแหละกล้องหน้าดีครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะมันไม่ได้แบบเหมาะกับปัจเจกว่าคือคนชอบ beauty มากๆแบบ over process เยอะๆมันHUAWEIไม่ได้ทำอย่างนั้นมันจะทำให้เป็นธรรมชาติที่สุดแล้วก็ทำให้ภาพออกมาดีเรื่องของกล้องหน้าประมาณนี้ข้อเสียประมาณนี้ส่วนกล้องหลังนะครับตัวนี้ก็ทำออกมาได้ดีนะครับได้โทนจากรุ่นพี่มาเลยคือความเป็นธรรมชาติสีที่เที่ยงตรงนะครับไม่ over process เยอะมากนะครับซึ่งมันจะทำให้สีสันที่เราไปอ่ะมันยังเก็บความเป็นจริงอยู่นะครับผมไปถ่ายมา ultra wide แสงน้อยแสงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเชื่อไหมว่าตัวเนี้ยมันขุดเงาขุดอะไรมาได้ดีอ่ะแต่ว่า detail รายละเอียดอ่ะมันอาจจะสู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าคุณดูเลยว่ามันโหดจริงๆเนี่ยอันนี้คือแสงที่มืดจริงๆนะครับเนี่ยผมถ่ายมาอันเนี้ยเลนส์หลักอันเนี้ย ultra wide คือมันมัน boost แสงขึ้นมาได้ไงคือมันมืดจริงๆนะครับตัวเนี้ยเลนส์ ultra wide เอาอยู่นะครับสภาวะแสงเยอะแสงน้อยคือเก็บอยู่หมดเลยนะครับ ultra wide ตัวนี้เนี่ยไปถ่ายมานะครับแล้วเวลาไปถ่ายที่มืดๆอ่ะมันจะถ่ายได้เร็วคือมันกดแปะเดียวครับรอวิเดียวมันแปะแล้วมันก็จะประมวลผลปุ๊บติดเลยนะครับคือHUAWEIเนี่ยเวลาถ่ายปุ๊บเก็บภาพใช่ไหมเรากดดูภาพได้เลยแล้วมันจะประมวลผลตามมาเรื่อยๆครับประมาณ สองสาม วิแต่เราสามารถกดดูภาพได้ปกตินะเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยว่าภาพอ่ะมันโดน boost สีโดน boost ความสว่างขึ้นยังไงนะครับซึ่งเอาไปถ่ายวัดถ่ายอะไรมาคือผลงานเป็นที่น่าพอใจอย่างมากผมว่ากล้องสมัยเนี้ยเหลือๆซึ่งตัวเนี้ยเน้นกล้องถ้าคุณไปดูไอ้ตัวเก่าที่ผมรีวิวไว้นะช่องจงรักอ่ะผมว่าตัวเนี้ยมันมันมันค่อนข้างจะเน้นกล้องนะแล้วก็แบบว่าได้โทนของรุ่นพี่มาด้วยอ่ะแล้วก็บางทีเนี่ยถ้าเราถ่ายย้อนแสงจังๆนะครับบางครั้ง เอ ดี อาร์ มันยังไม่ประมวลผลมันอาจจะมีหลุดบางรูปนะครับอย่างเช่นเนี่ยเอาไปถ่ายน้องจ๋ามานะครับผมลอง test ๆหลายๆสถานการณ์เนี่ยบางรูปเนี่ยก็จะหลุด เอ ดี อาร์ แบบนี้บางรูปก็จะไม่หลุดแบบนี้สวยๆทั้งนั้นเลยแต่ว่าข้อติของมันเลยก็คือการถ่าย portrait เนี่ยบางทีมันมันยังตัดขอบคือถ้าเทียบกับรุ่นพี่อ่ะมันมันยังไม่ได้เท่ารุ่นพี่เนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณปรับเบอร์ดีๆนะครับมันสามารถทำได้โอเคซึ่งการปรับเบอร์เนี่ยสามารถกดตัวรูปคนตรงนี้ได้นะครับแล้วคุณก็สามารถปรับเบอร์อันนี้ เอฟ สองจุดสี่ มันอาจจะกว้างไปเนี่ยเราปรับเป็นสัก เอฟ หก มันก็จะเนียนขึ้นเยอะแต่เวลาตัดขอบอะพวกผมพวกอะไรมันก็ยังจะไม่เนียนเท่าเท่าตัวรุ่นพี่ๆเขานะครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีเล็กน้อยที่เป็นข้อติของมันเพราะว่าโหมด portrait เนี่ยถ่ายดอกมงดอกไม้อะไรมาเนี่ยเห็นไหมว่ามันเบลอค่อนข้างดีมากเห็นไหมเนี่ยก้านดอกมงดอกไม้เนี่ยถ้าเราไม่ได้สังเกตจริงๆไม่ได้ซูมไปจริงๆเนี่ยมันโอเคแล้วก็ detail โหมด portrait พวกเนี้ยมันสวยงามนะครับคือเอาไปถ่ายมาค่อนข้างดีอ่ะแล้วก็เรื่องของ white balance นะครับมันจะมีแบบเพี้ยนบ้างนะครับบางรูปที่เราไปถ่ายมาซึ่งนานๆจะเจอทีนึงคือถ้ามันติดปุ๊บเราก็ไปถ่ายใหม่จบแค่นั้นนะครับก็เรื่องกล้องเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปทางโทนไหนสักโทนหนึ่งนะครับอย่าง Zeiss อย่าง Leica อย่างอะไรพวกนี้นะครับHUAWEIเป็นโทนหนึ่งที่เขาทำมาเนี่ยเป็นธรรมชาติมีความสีสันเที่ยงตรงอ่ะมันจะไม่ได้แบบเป็นโดดเด้ง contrast จัดๆไปเหมือนบางตัวบางเอกลักษณ์ของเขาอะไรประมาณเนี้ยซึ่งHUAWEIจะมีความเป็นธรรมชาติสูงนะครับเวลาเราถ่ายออกมาเนี่ยแต่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือแกลเลอรี่HUAWEIมันไม่ได้มีการแต่งภาพที่เก่งมากนักนะครับคือแกลเลอรี่HUAWEIมันจะแบบมีแค่ปรับแสงปรับอะไรแค่นั้นมันจะไม่มีการปรับภาพที่มันซับซ้อนอ่ะมันจะต้องไปโหลดแอปพวกเหมยตูมาแทนนะครับมันจะมี การปรับที่ซับซ้อนอย่างเช่นการดึงแสงขึ้นมาทีนึงอ่ะมันจะคำนวณแสงสว่างแสงมืดอย่างเงี้ยแล้วดึงตัวเฉพาะแสงมืดขึ้นมาพวกเนี้ยเอา HUAWEI มันยังไม่มีตรงนั้นนะครับแต่มันจะมีการแบบปรับแบบ auto นะครับด้วย เอ ไอ เนี่ย retouch การแสดงสีหน้าที่ดีที่สุดเนี่ยมันก็จะ retouch เนี่ยมันจะมีไอเนี่ยมันจะดีนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเพิ่มความสว่างขึ้นมานิดนึงแล้วก็ทำเหมือน เอช ดี อาร์ ขึ้นมาอีกนิดนึงซึ่งถ้า HUAWEI เพิ่มตัวแกลเลอรี่ให้มันปรับได้ได้ดีและเยอะกว่านี้ผมว่าน่าจะดีมากเลยนะเพราะว่าทุกวันนี้แกลเลอรี่มันมันพัฒนาไปไกลมากนะครับมันต้องโหลดแอปเสริมซึ่งตรงนี้อาจจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับบางคนเพราะว่ามันจบหลังกล้องได้นะครับสีมันค่อนข้างจะสวยวิดีโอเนี่ยมันถ่ายได้กล้องหน้า โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะครับแล้วมันมีการสั่นแบบ smooth ของมันอะคือกล้องหน้าเนี่ยถ่ายวิดีโอดีมากนะครับข้อติอย่างหนึ่งคือเวลาเราใช้ สี่ เค สามสิบ แล้วเราใช้แบบ ultra wide เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราถ่ายอย่างแสงจ้าๆเงี้ยคิ้วมันจะโดนแบบเงามันจะเยอะไปนิดนึงแล้วก็หน้าเรามันจะทำความ beauty ครับซึ่งบางครั้งเนี่ยเราใช้ ultra wide เนี่ยอันเนี้ยผู้หญิงน่าจะชอบเพราะว่ามันจะมันจะเพิ่มความ beauty แล้วมันจะเกลี่ยรูขุมขนอัตโนมัติเลยนะครับคุณไม่ต้องไปปรับอะไรเลยซอฟต์แวร์ HUAWEI มันทำแบบเกลี่ย beauty ให้นิดนึงซึ่งผมว่าน่าจะตอบโจทย์คนคนทางฝั่งจีนอย่างมากเลยแต่ว่าข้อเสียของมันสำหรับผมเลยก็คือว่าบางครั้งเนี่ยคิ้วมันอาจจะดำไปนิดนึงแล้วมันจะแบบเงามีเงาคิ้วนะครับแบบเงามันมันเข้มไป detail หน้าบางครั้งเนี่ยเราอยากได้ detail หน้าเยอะๆอย่างเราถ่ายแสงสว่างเนี่ย detail หน้ามันหายพอเรากดมา หนึ่ง เอ็กซ์ หรือว่า สอง เอ็กซ์ เนี่ย detail หน้าจะกลับคืนมาละคือเป็นแบบธรรมชาติปกติเลยนะครับแต่ก็เนี่ยตัวกลางมันประมาณเนี้ยผมว่ามันทำได้ดีมากแล้วแล้วก็อย่างที่บอกว่าคุณสามารถทำคอนเทนต์ซูมแบบกล้องหน้าเนี่ยซูมได้ถึงคูณ ห้า เอ็กซ์ แล้ว ห้า เอ็กซ์ เนี่ยเนี่ยดูดิซูมเข้าใกล้ๆอ่ะเห็นขนคิ้วเลยอ่ะแล้วก็มีระยะให้ใช้เนี่ยเยอะเนี่ย wide ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด นะครับใกล้เข้ามาหน่อย หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ถึง ห้า เอ็กซ์ เลยใช้ได้หมดเลยแต่ว่าเสียงที่เก็บได้เนี่ยมันจะมีบางสถานการณ์มันสังเคราะห์เยอะนิดนึงทำให้เสียงมันแบบมันอู้อี้มันหุ่นยนต์ไปนิดนึงนะครับบางสถานการณ์นะแต่ถ้าบางสถานการณ์แบบนั่งห้องอย่างเงี้ยนั่งห้องเงียบๆมันก็จะเสียงมันก็จะโอเคหน่อยแต่บางครั้งเนี่ยผมเอาไปถ่าย environment ด้านนอกอ่ะมันเหมือนมันตัดเสียงแล้วมันก็ตัดเนื้อเสียงไปด้วยอ่ะมันทำให้รู้สึกอู้อี้นิดนึงแต่ว่าเสียงมันใช้ได้อยู่นะมันไม่ใช่แบบมันอู้อี้ไปเลยคือมันใช้ได้หรือบางครั้งเราไปดูคอนเสิร์ตหรือเสียงดังๆอย่างเงี้ยมันดันดีซะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังตัวอย่างนะครับว่าเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ นี่กล้องหน้านะคะ กล้องหน้า ศูนย์จุดแปด เอ็กซ์ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงแสง อ่า อันนี้คือแบบแสงเข้า เป็นยังไงเอ่ย อ่า อันนี้ย้อนแสง Ultra wide หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ <gasps> โอ้ my god เธอใกล้ชิดฉันมากเกินไปนะ โอเค ศูนย์จุดแปด เอ็กซ์ กำลังดีนะคะ อ่ะ ให้ดู อันนี้ก็คือ แต่เราจะไปดูแบบแสงน้อยกันบ้าง วิดีโอของเขามันจะเป็นยังไง นี่นะคะแสงน้อยอู้มันบูสต์สีแบบ ไวมาก เห็นไหม เออ
แล้วก็กล้องหลังเนี่ยวิดีโอดีเหมือนกัน กล้องหลังเขาจะมีมิตินะครับ แล้วก็เลือกใช้สลับเลนส์ได้หมดเลย wide นะครับ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สามจุดห้า เอ็กซ์ ซึ่งการสลับเลนส์เนี่ยมันจะมีความ smooth อยู่ แต่ว่ามันจะต้องถ่ายไปก่อนอะเพราะว่าถ้าเกิดสลับตอนแรกมันจะมีอาการกระตุก lag ๆนิดๆเนี่ย แต่ว่ามันก็ยังมีอยู่นะ ถ้าเราถ่ายถ่ายไปเนี่ยแล้วเราสลับเนี่ยมันจะมีอาการ lag ๆอยู่ บางครั้งมันก็จะ smooth บางครั้งก็จะ lag ๆหน่อย อันนี้จริงที่ผมบอกไปข้างต้นว่ามันทำยากมากนะครับ มันต้องใช้ เอ ไอ มันต้องใช้เฟรมแทรกเข้ามาเพื่อให้มันรู้สึก smooth นะครับ ซึ่งในตัว top top เนี่ยในปีเนี้ยก็จะมีมาหลาย ๆ ตัวที่จะทำพวกแทรกเฟรมอย่างเงี้ยให้มันรู้สึกว่ามัน smooth ซึ่งถามว่าคนที่ถ่ายแล้วไม่ได้สลับแบบสลับตลอดอะคือถ่ายแล้วก็เดี๋ยวอ่ะ ultra wide ก็ไม่ได้ซีเรียส detail ultra wide เนี่ยโอเคเลยผมว่าดีนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นรองตัวท็อปครึ่งหนึ่งอย่างถ้าเกิดว่าอาแสงสว่างอ่ะมันไม่มันมันได้ประมาณ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าแสงน้อยน้อยมากๆ อย่างผมไปดูคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย ultra wide เนี่ยวิดีโอมันจะเป็นรองตัวท็อปครึ่งหนึ่งเรื่อง detail นะครับ แต่ว่าเรื่องสีสันแสงอะไรพวกเนี้ยมันพอๆกัน แต่มันจะมันจะเป็นรองเรื่อง detail แบบมันที่มืดมากๆไงมันอันนี้ต้องเข้าใจก่อน เพราะว่ามัน rate ราคาเท่านี้มันไม่ได้แบบเป็นตัว สามสี่หมื่นซึ่งผมเอาไปเทียบกับท็อปมาไงเออมันก็รับได้ ถ้าเกิดว่าเราจะถ่าย ultra wide ในที่แสงน้อยเนี่ยอยากให้มันมีแสงนิดนึงแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของของของภาพที่เราจะถ่ายก็ได้ มันก็จะทำได้ดี แต่ถ้ามันมืดมากๆ อย่างไปคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยไม่ไหว ซึ่งปกติเราต้องหลีกเลี่ยงอยู่แล้วเนาะหรือว่าไปงานทุ่งศรีเมืองไปงานอะไรที่แบบว่าถ่ายต้นเทียน มีแสงเงา มีงานต้นคริสต์มาสเนี่ยมันถ่ายได้สบายๆครับ แต่ถ้าแสงในภาพโดยรวมน้อย มันก็จะมี noise ขึ้นแล้วก็ detail มันก็จะไปแล้ว แต่ถามว่า detail มันดีไหมมันดีนะผมชอบ เพราะว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยมันสีสันมันโอเค แล้วมัน merge สีระหว่าง Ultra Wide สามจุดห้า เอ็กซ์ อะไรพวกเนี้ยมัน merge สีได้ค่อนข้างดีนะครับ ข้อหลีกเลี่ยงหรือข้อพิจารณาหรือข้อเสียก็ประมาณนี้ที่ผมจะบอกนะครับ แล้วก็วิดีโอกันสั่นค่อนข้างดี อาจจะมี wobble บ้างในแสงน้อย หาแสงให้มันนิดนึงแค่แค่นั้นจบ กล้องเนี่ยค่อนข้างจะพอใจนะครับทั้งวิดีโอและภาพนิ่งทำมาได้ดี คือตัวที่แล้วอ่ะมันจะมีแบบเพี้ยนๆบ้างเนาะตัวเนี้ยมันมันเพี้ยนน้อยกว่าเดิมแบบเยอะมากเลย คืออ่าอย่างที่บอกมันได้ Mate เอ็กซ์ หก มาเต็มๆเลยนะครับ เรื่องโทนภาพเรื่องการใช้วิดีโอเนี่ยถ่ายได้ดีมีมิติเป็นธรรมชาติ แล้วก็จุดติอีกอย่างหนึ่งอย่างเหมือนกล้องหน้าเลยคือเสียงนะครับ บางครั้งเนี่ยอย่างที่บอกว่าบางครั้งมันก็ประมวลผลมากเกินไป บางครั้งก็เสียงดี มันจะแบบมันไม่ได้อิ่มตลอดอะเสียงไม่ได้เก็บมาอิ่มอะไรตลอดแต่ใช้ได้นะครับ รุ่นนี้เนี่ยออกแบบมาเวลาการจับถือเนี่ยให้ feeling เดียวกับ Huawei Pura เจ็ดสิบ เลย คือมันจะแน่นแล้วก็ tough แข็งแรงมาก ไม่รู้ว่าเขาใช้วัสดุหรือวาง layout ยังไงนะครับ แต่ว่าแข็งแรงจริงๆ ถ้าเกิดใน rate ราคาเท่านี้เนาะเขาเปิดประมาณ หมื่นแปดพัน กว่านะครับ เดี๋ยวมีโปรมีของแถมของแถมอีก สี่พัน กว่าบาท เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปเนาะซึ่ง ผมถือ Piola เจ็ดสิบ อยู่แล้วผมถือตัวนี้ถ่าย ถ่ายเทียบกันเอาไปจับใช้ในชีวิตประจำวันครับ feeling อ่ะมันเหมือนถือตัว top top เลยครับ คืองานประกอบมันดีมากนะ ถ้าได้ไปจับอยู่ในศูนย์อ่ะ ถ้ามีโอกาสอ่ะลองเอามือถือเรียนราคาเดียวกันมาเทียบดูครับ งานประกอบมันดีจริงนะครับ แล้วตัวฝาหลังของเขาเนี่ยเขาจะทำแบบด้านนะครับ ซึ่งมันไม่ค่อยติดรอยนิ้วมือ แต่ก็จะเป็นเหมือนลายผ้าๆเห็นไหมอ่าลายผ้าๆแล้วก็มีคำว่าโนวาเหลือบเมาๆตรงนี้นะครับ แล้วก็เลนส์กล้องเนี่ยก็จะนูนขึ้นมาประมาณ สองถึงสาม มิลประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเวลาเราจับใช้เนี่ยมันจะสบายมือ คือเวลาเราจับเข้าจับออกอ่ะมันไม่มีส่วนไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไปโดนมือมันสะกิดตรงนี้ไม่มีเลย มันทำมาแบบกำได้ดีมาก ขอบขอบเครื่องข้างๆเครื่องเนี่ยครับคือการออกแบบเขาค่อนข้างประณีตมากนะ เวลาเขาทำอะไรมาเนี่ยประณีตจริงนะครับ อันนี้เรื่องเรื่องรูปทรงนะครับ เดี๋ยวเราวกมาดูสเปคนิดนึงนะครับ สเปคตัวเนี้ยให้หน้าจอมาเป็น หกจุดเจ็ดหก นิ้วนะครับ เป็น โอ แอล อี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เป็น แอล ที พี โอ ด้วยนะ คือ run ตั้งแต่หนึ่งเฮิร์ตซ์ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ซึ่งมันจะประหยัดพลังงานนะครับ Touch Sampling Rate สามร้อย เฮิร์ตซ์ให้มาเยอะ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ให้มาเยอะเหมือนกันตัวนี้ แล้วก็มี เอ ไอ Eye Comfort Display นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีโหมด Circadian มาให้มันจะปรับแสงสีฟ้าในยามค่ำคืนนะให้ soft ดวงตามากขึ้นนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยเวลาไปเล่นแสงน้อยน่ะเขาเคลมมาด้วยนะว่ารายละเอียดในที่มืดจะดีขึ้น พอรายละเอียดในที่มืดดีขึ้นเราไม่ต้องเพ่งมากขึ้นน่ะ หลักๆเนี่ยมือถือมันจะมีปัญหากับการเล่นแสงน้อยใช่ไหมเวลาเราเล่นแสงน้อยเราต้องเร่งแสงมันขึ้นมาแล้วมันทำให้ปวดตา ไอ้ตัวเนี้ยรายละเอียดที่มืดน่ะมันจะดีขึ้นถึง ร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งพอมันเล่นน่ะเราไม่ต้องเพ่งมากเพราะรายละเอียดที่มืดมันดี เนี่ยแหละสิ่งที่มือถือจะต้องต้องทำให้ได้ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันจะให้แบบ feeling เหมือนเหมือนเราเล่นมือถือตัว top top ที่มีโหมด soft ดวงตาดีๆอ่ะแต่มันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นไม่ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะแล้วก็แบตตัวเนี้ยให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับชาร์จไว หนึ่งร้อย วัตต์ชาร์จ เก้า นาทีได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย คือค่อนข้างเร็วมาก ถัดมาเรื่องของการเล่นเกมครับ อาจจะไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะ แต่ว่าโอเคเล่นได้นะครับ เอา วี ก่อนกราฟิกสูงมากเลยนะครับ แล้วก็ frame rate หกสิบ อุณหภูมิเนี่ยค่อนข้างน่าพอใจนะ สามสิบห้า องศา สามสิบหก ไม่เกินนี้นะครับ คือเล่น หนึ่ง ชั่วโมงก็อยู่เนี้ย สามสิบห้าจุดห้า สามสิบหก ถือว่ารับได้ดีเลยนะครับ ปกติ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สี่สิบ มีให้เห็นใช่ไหมอันนี้ สามสิบห้า สามสิบหก นะครับ frame rate ลื่นไม่มีตกเลย เครื่องร้อนน้อยมาก เกมเนี้ย touch อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ โดยรวมเนี่ยเรื่องบวกเยอะๆ มีเอฟเฟกต์หนักๆเนี่ยไม่มีกระตุกนะครับ แล้วก็ใช้แบตไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์คืออุณหภูมิทำได้ดีแต่แบตอยู่ในเกณฑ์กลางไม่ได้อึดเกมนี้นะครับ แล้วก็ PUBG New State นะครับ กราฟิกแบบ Ultra เลยแล้วก็ frame rate เก้าสิบ เอฟ พี เอส นะครับ เกมเนี้ยอุณหภูมิอยู่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด องศา ภาพเนี่ยเล่นสวยเล่นได้ลื่นพอประมาณ จะมีจังหวะหน่วงๆบ้างนะครับ ตอนวงมันบีบอ่ะมันจะมีเอฟเฟกต์ถูกป่ะเออเอฟเฟกต์ลงมาแล้วก็ขับรถเร็วๆอะไรเงี้ย น่าจะเป็นเพราะกราฟิก Ultra ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเราปรับแบบลื่นไหลเนี่ยจะลื่นลื่นกว่านี้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนซูมเข้าซูมออกเนี่ยทำได้smooth ลื่นเลยนะครับ โดยรวมทำได้ดีติดแค่ติดแค่เรื่องของการ touch มันไม่ได้รวดเร็วเท่าที่ควรอ่ะใช้แบตไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อุณหภูมิเนี่ยอันเนี้ยผมว่าอุณหภูมิอ่ะตอนเล่นอ่ะเราวัดได้ สี่สิบเอ็ด องศา มันดูเหมือนร้อนนะ แต่เราจับมันมันอุ่นๆ แล้วก็แบตเนี่ยไม่ได้ประหยัดเท่าที่ควรอย่างที่บอกการเล่นเกมนะครับ เหมือนจะต้องจูนเข้าอีกนิดนึง แล้วก็ Genshin เนี่ยปรับกราฟิกสูงมาก frame rate หกสิบเนี่ยเกมนี้เล่นได้ดีเล่นได้ดีกว่า ROV เสียอีกนะครับ คือเหมือนกับ optimize มาดี แล้วก็เดินใน map เนี่ยลื่นๆเลยทำได้สบายนะครับ ตอนลงดันมีมอนเยอะๆเอฟเฟกต์อลังการจะมีแบบ lag ๆกระตุกนะครับ แต่เรื่องความร้อนคือขึ้นไวมากแบบรู้สึกได้เลยนะครับเกมเนี้ยถึงจะร้อนนะครับแต่ก็ยังเล่นได้ลื่นอยู่ เพราะว่ามันปรับสูงมากนะครับโดยรวมคือทำได้ดีเลยนะครับเพราะว่ามันปรับสูงมากนะอย่าลืมแล้วก็ลงดันได้สบายแต่ความร้อนคือขึ้นไวกินแบตมากเลยนะครับ เกมเนี้ยแค่ครึ่งชั่วโมงเองแบตลดไปเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับและอุณหภูมิขึ้นมาค่อนข้างเยอะ สามสิบ นาทีเนี่ยขึ้นมาประมาณ สี่สิบห้า องศาประมาณนี้แต่ว่าถ้าเล่น สี่สิบ นาทีประมาณ สี่สิบสองนะครับอุณหภูมิขึ้นมาเยอะแต่ว่าเหมือนเขาจัดการว่ามันให้มันปล่อยเล่นไปเลยอะถัดมาเรื่องการรับสัญญาณนะครับอีกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมภูมิใจนำเสนอมากคือรับสัญญาณดีมากนะครับเป็นแบรนด์เดียวในจีนเลยมั้งที่รับสัญญาณโคตรดีผมเทียบกับตัวท็อป rate ราคาแพงๆเลยบางรุ่นหรือรุ่นที่จับดีๆด้วยซ้ำตัวเนี้ยรับสัญญาณได้ดีมาก Wi-Fi นิ่งๆวิ่งเป็นเส้นแบบดีเลยนะครับคือจับได้ได้แรงกว่าแบบลบสิบเลยอ่ะค่อนข้างแรงนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันจะเหมือน Mate มันจะเหมือน Mate เอ็กซ์ หก ผมเอา สี่จี ไปจับสู้กับ ห้าจี เลย ห้าจี เอ็น เอส เอ สู้ สี่จี HUAWEI ไม่ได้เลยบางทีที่ HUAWEI มันขึ้น สี่จี พันนะบางครั้งนะครับซึ่งในหลายๆครั้งที่เราเล่นในบ้านในชั้นสองอย่างเงี้ยหรือชั้นล่างหรือที่ที่มันอับสัญญาณ HUAWEI จับได้ดีกว่า ห้าจี ครับแล้วการที่จับ สี่จี อ่ะมันจะประหยัดพลังงานมากกว่าแล้วก็ความร้อนมันจะทำได้ดีกว่านะครับแต่เดี๋ยวนี้มือถือมันมันทำ ห้าจี ได้ดีเนาะแต่จะบอกว่ามันจับสัญญาณได้ดีมากนะครับผมใช้แอปพลิเคชันที่เป็นโปรโตคอลเดียวกันวัดหมดเลยทุกรุ่นตัวเนี้ยผมจับสัญญาณเทียบกันอ่ะมันจะลดค่า ping ได้ดีอย่างตัวท็อปเนี่ยบางตัวที่จับสัญญาณดีๆอ่ะตัวเนี้ยจับได้เท่ากันเลยคือค่า ping อ่ะผมใช้ test เว็บ Google ยิงเข้าไปเนี่ยค่า ping น้อยพอๆกันผมก็พยายามสุ่ม test เนาะกดเดี๋ยวสุ่มเดี๋ยวกดเดี๋ยวสุ่มเดี๋ยวกดมันอยู่แบบ สี่สิบ ห้าสิบ ค่า ping อ่ะตัวอื่นเนี่ยแบบบางที เจ็ดสิบ ร้อยอย่างเงี้ยมันรับสัญญาณได้เสถียรนะคือผมผมเข้าใจเลยว่ามันวิจัย layout มันค่อนข้างดีอย่างตัว Mate เอ็กซ์ หก อ่ะเขาก็กระจายสัญญาณพวกเสา antenna แล้วมันจะมี layout ในการวางเสาของเขาคือการวางเสาของ HUAWEI อ่ะมันจะวางให้ไม่โดนคลื่นรบกวนคลื่นกระแสไฟฟ้าคลื่นแม่เหล็กพวกเนี้ยมันจะไม่รบกวนซึ่งพอมันรบกวนหรือว่าความร้อนมันรบกวนการรับสัญญาณอ่ะมันจะมีผลต่อการรับสัญญาณเราจะเห็นว่าบางรุ่นเนี่ยมันจะมีอาการแกว่งหรือเราเราใช้ ห้าจี เล่น อาร์ โอ วี พวกเนี้ยมันจะมีอาการแกว่งของสัญญาณทำให้ ping มันเกิดขึ้นใช่ไหมบางครั้งเราเล่นไปเนี่ยอุ้ยบางพื้นที่เนี่ย ห้าจี มันสลับ เอส เอ เอ็น เอส เอ มันสลับเดี๋ยวมันจับเสา สี่จี รวมกันเนี่ยมันทำให้บางครั้งค่า ping มันมันไม่นิ่งมันเด้งขึ้นเด้งลงทำให้เวลาเราเล่นเกมบางครั้ง ping มันเด้งปุ๊บ lag lag เสร็จตายซึ่งHUAWEIจากที่ผมใช้ สี่จี มาผมยังไม่เจอเลยเนี่ยคือข้อดีของ สี่จี มันมันรวมเสาได้ดีแล้วก็การใช้อ่ะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องไปโหลดไฟล์หลายๆกิกแบบ ห้าหก กิกอย่างเงี้ยอันนี้เอาอยู่ผมอ่ะมีหลายครั้งมากที่ผมไปเม้นในกลุ่มของHUAWEIว่าผมอ่ะเอาHUAWEI test กับ ห้าจี ที่เป็น เอ็น เอส เอ อ่ะคือ non standalone ก็คือรวมเสาพวก สี่จี รวมเสาหลายๆเสามาเนี่ยHUAWEIอ่ะผม test สิบรอบอ่ะแม่งทำได้ดีแบบได้ดีกว่า ห้าจี ที่เป็น S เอ็น เอส เอ บางตัวแบบเกือบทุกรอบเลยอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันจับสัญญาณได้ได้ค่อนข้างดีมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันไม่มี ห้าจี ถูกไหมถ้าตัวไหนที่มันจับ ห้าจี เอส เอ ได้คือมันจะจับ ห้าจี ที่มีความแรงสูงๆอ่ะบางตัวมันจับได้ เจ็ดร้อย แปดร้อย เมกอย่างเงี้ยเพราะว่าเราใช้เน็ต Unlimited นะฮะของ เอ เอส อย่างเงี้ยมันก็จะจับได้แบบ หกเจ็ดร้อย ซึ่ง หกเจ็ดร้อย เมกเนี่ยมันมีบางครั้งที่เราจะต้องใช้ดาวน์โหลดงานเนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีข้อเสียคือตรงเนี้ยคือมันไม่มี ห้าจี ครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเน้นการจับแบบอยู่ในบ้านเดินลงคือใช้งานทั่วไปครับมันทำได้ดีกว่า ห้าจี หลาย ๆ ตัวมาก ๆ อ่ะ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวคุณไปดูรีวิว Mate เอ็กซ์ หก ผม test แบบละเอียดเลยเดินขึ้นชั้น สาม ลงชั้น สอง ออกชั้น หนึ่ง ไปหลังบ้าน มีที่กำแพงหนาออกนอกบ้าน มันจับทั้ง Wi-Fi ดาวเทียม สี่จี ได้ค่อนข้างจะดีกว่า ห้าจี ในหลาย ๆ สถานการณ์เป็นบ่อยมาก ๆ เลย ซึ่งอันนี้คือการใช้งานจริงของผม ดาวเทียมให้มาเยอะอีก คือแบบ โอ้โห อะไรกันนักกันหนาครับ อ่ะหนึ่ง สอง สามวิติด ดูดาวเทียม ดูจะขึ้นเรื่อย ๆ นะ สี่สิบหก เข้าไปแล้ว ค้นหาดาวเทียมได้ เจ็ดสิบสี่ อ่ะ คือโหดมากนะครับ เนี่ย ห้าสิบเจ็ด ดวง ไม่รู้HUAWEIไปทำอะไรมาเนาะ คือเรื่องนี้มันต้องยอมจริง คือมันน่ากลัวมากเลยนะ แบบดาวเทียม หกสิบแปด ดวงที่ใช้งานได้แม่งดีกว่าตัวท็อปอีกอะคือเนี่ยจบ ส่วนเรื่องการเล่นแอปพลิเคชันนะครับ ตัวเนี้ยเราสามารถที่จะไปโหลดแอปพลิเคชันได้ที่ App Gallery แล้ว App Gallery เนี่ยมันจะมี YouTube ขึ้นมาให้เลย คือมัน search คำว่า YouTube เพราะว่าอะไร มันลง microG มาให้ เรา search YouTube เสร็จใช่ปะเรากดใช้พวก Google แล้วเดี๋ยวนี้HUAWEIเขาก้าวข้ามอีกขั้นหนึ่งก็คือว่าสมมติว่าคุณโหลด TikTok โหลดอะไรมานะ เมื่อก่อนเนี่ยต้องไปกรอกเวลา login เข้าเนาะ เพราะมันไม่ได้ sync Google มันไม่ได้ sync Gmail ของเรา ซึ่งมันจะมีหลาย ๆ ครั้งที่เรา sync Gmail ใช่ไหม microG มันจะจดจำเลย สมมติว่าเราเข้า TikTok ใช่ไหม microG มันจะเด้งขึ้นมาให้ login อีเมลของเราเลยเป็น .gmail เลยนะ เรากดเข้าไปเราเหมือนใช้มือถือปกติ แต่มันก็จะมีบางแอปพลิเคชันที่เราจะต้องรู้แหล่งในการโหลด แต่นอกนั้นเนี่ยเรื่องของการ sync Google ต่าง ๆ เนี่ยผมรู้สึกว่ามัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะไอ้ที่ผมใช้ทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีปัญหา แล้วก็ถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรนะครับแอปในการโหลดไปดู Huawei Mate เอ็กซ์ หก ผมบอกไว้ละเอียดเลยว่ามันใช้ได้แค่ไหน แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครสงสัยเฮ้ยมันเล่นแอปนี้ได้ไหมนู่นนี่ได้ไหมเม้นมาเดี๋ยวผมทำให้เลยว่า HUAWEI ในปีนี้มันใช้ได้แค่ไหน ซึ่ง สอง ปีที่แล้วที่ผมทำคือมันรู้สึกหงุดหงิดมากๆเลยเดี๋ยวใช้ Google เดี๋ยวใช้แอปนู่นนี่นั่นเดี๋ยวนี้มันค่อนข้างจะสบายมากอ่ะผมแบบเนี่ยผมไม่ได้ต้องทำอะไรนะ ผมก็เข้าไปแอป Gallery ก็ไปโหลดแอปมาเล่น ก็ใช้ได้ปกตินะ ก็เนี่ยเป็นจุดหลักๆ คือไม่มี ห้าจี กับไอการเล่นแอปที่บางครั้งคุณจะต้องมีโหลดผมว่าเนี่ยข้อติหลักๆของมันกับการเล่นเกมที่ไม่ได้เก่งมาก แต่ว่าถ้าคุณจะเอากล้องที่เป็นโทนธรรมชาติการทำคอนเทนต์ auto focus ทุกเลนส์ซูมได้ ห้าเอ็กซ์ แล้วก็กล้องหน้าอัด โฟร์เค มีกันสั่นกล้องหลังถ่ายรูปดีๆ feeling การจับเครื่องที่แบบน่าจะดีที่สุดใน rate ราคานี้แล้วอะแบบมันมันมันพรีเมียมจริงๆอะเหมือนคุณจับ Pura เจ็ดสิบ เลย Ultra ด้วยนะ ตัวท็อปด้วยนะ คือมันมันให้ความ feeling ที่จับแต่ว่าน้ำหนักมันมีนิดนึงนะเออมันอาจจะมีน้ำหนักแบบ สองร้อย กรัมอะไรเงี้ยนะครับพวกการจับสัญญาณเนี่ยสำหรับผมนะผมไม่ห่วงเนี่ยข้อดีข้อเสียของมัน พอผมเอาไปใช้กับ Mate เอ็กซ์ หก อ่ะหรือ Pura เจ็ดสิบ ที่ผมถืออยู่อ่ะเฮ้ยมันให้ feel กล้องคล้ายๆกันน่ะโดยที่ไม่ต้องไปจ่ายแพงขนาดนั้น ไม่ต้องเอาแบบเทคโนโลยีที่แบบเฮ้ยถ่ายเร็วๆเร็วมากๆเหมือนอันนั้น หรือว่าจะต้องรวมภาพเทพๆคืออันเนี้ยมันก็เพียงพอเพราะมันถ่ายรูปค่อนข้างดีมากนะครับตัวนี้แต่ว่าก็จะมีข้อเสียที่บอกไป ฝาก HUAWEI nova 13 Pro ไว้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัวเล็กด้วย Nova 13 นะครับ Nova 13 เนี่ยเปิดราคามา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ มี สอง สีนะสีเขียวและสีขาวนะครับของแถมมูลค่า สี่พัน สี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทนะ มี Huawei Band หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ก็แม่นเหมือนกันนะ ผมทำรีวิวเอาไว้นะครับ วัดค่าได้แม่นยำมากแค่ราคาแค่นี้ แล้วก็ Huawei Super Charge Power Adapter Max สูงสุด หนึ่งร้อย วัตต์ มูลค่า สองพันสี่ร้อย คืออะแดปเตอร์มันอะชาร์จ ร้อย วัตต์ ซึ่งเร็วมากนะครับ คือจะได้ ร้อย วัตต์เหมือนตัวรุ่นพี่เลย แล้วก็ตัวนี้นะครับ HUAWEI nova 13 Pro ก็จะขาย สอง สีเหมือนกัน สีเขียวและสีดำนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งซื้อจริงๆมันก็ได้ราคาโปรอะนะ แล้วก็ของแถม สี่พันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท มี Huawei Band หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็อะแดปเตอร์ของมันอีก หนึ่งร้อย วัตต์ มูลค่า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ แล้วก็ถ้าเป็นลูกค้า My Huawei ก็ลดอีกพันหนึ่งโอเค ประมาณนี้ผมค่อนข้างจะประทับใจนะ ถ้ามันไม่ได้ติดอะไรมากมายเนี่ยผมก็โหเป็นมือถือตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าให้ฮาร์ดแวร์มาดีมากใน rate ราคาเท่านี้นะครับ ประมาณนี้ใครที่ใช้แล้วมีข้อพิจารณาข้อติอะไรต่างๆนานาหรือข้อดีที่ชอบมากๆก็เม้นแสดงความคิดเห็นแชร์กันกับเพื่อนๆที่อยากจะไปซื้ออะไรพวกนี้นะครับส่วนนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ